กิจกรรมเด่นของที่นี่เลยก็คือการมาให้อาหารนกค่ะ ซึ่งบริเวณนี้มีฝูงนก ประจำถิ่นที่ดูจะคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นเคยกับนักท่องเที่ยวอยู่ไม่น้อยค่ะ
ตามความเชื่อของชาวประมงที่จะต้องออกเรือนะคะ ก็มักจะมากราบไหว้ขอพรกันก่อนค่ะ ให้การเดินทางปลอดภัย แล้วก็แต่ละครั้งที่ออกไปจับปลานะคะ สามารถจับปลาได้กลับมาเยอะๆค่ะ
เมื่อถึงคลองโคกขามซึ่งเป็นคลองคดเคี้ยวมาก ประกอบกับทัศนียภาพเป็นป่ารกชัฏ และเป็นช่วงน้ำลง ส่งผลให้การคัดท้ายเรือเป็นไปด้วยความยากลำบาก
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสูงวัยวาไรตี้ กับตนอพัทธีมาโกมลบวรกุล รายการที่มาพร้อมความรู้ และช่วยวางแผนชีวิตให้กับวัยเก๋า ทั้งเรื่องของการดูแลสุขภาพ การวางแผนการเงิน กฎหมายน่ารู้ รวมไปถึงรู้เท่าทันเทคโนโลยีด้วยค่ะ การที่เราใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ สามารถสร้างโอกาส สร้างรายได้ สร้างตัวตน และสร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมทั่วโลกได้ค่ะ อย่างวันนี้เรามีเรื่องราวของป้าติ๋มลุงจ๊อด Youtuber คู่รักนักดนตรีวัยเกษียณ ที่จะมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่ๆวัยเก๋าค่ะ ติดตามในดีป้าชวนลุงป้ามาดิจิทัล โดยมนุษย์ต่างวัย และสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือดีป้า ไปติดตามกันเลยค่ะ
ลุงจอร์จครับ
ป้าติ๋มค่ะ ตอนนี้เป็นเจ้าของช่อง YouTube กับ Facebook นะคะ ชื่อป้าติ๋มลุงจอร์ด
ทีมกับลุงจอร์จ
จากวันนั้นที่เธอได้ไปจากฉัน ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน
เพลงที่เรา cover เนี่ยของวัยรุ่นนี่หลายวงมากนะ
หลายวง
มี Tilly Birds
ทิเลเบิร์ด
No One Else
อิง
อิง น้องเบล
น้องเบล
เอ่อลิปตานะ
ได้หมด
น้องนนท์อะไรพวกเนี้ย
น้องนนท์นะเทคโนโลยีเนี่ยเราไม่คิดว่าเดี๋ยวนี้เราจะกว้างนะผมว่าดนตรีเรากว้างขึ้นเราคิดว่าในกรอบที่เรามีอยู่ทุกวันเนี่ยเรามีแค่นี้แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่
ไม่ได้อยากให้คุณมีใคร อยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม เราเป็นนักดนตรีทั้งคู่นะคะ
อ่าฮะใช่ครับ
แต่ว่ามาคนละสายงาน ป้าในสมัยก่อนก็จะเล่นโฟกซองคนเดียวมาก่อน ส่วนลุงจ้อยเขาก็จะมีวงของเขา แล้วเราก็ไปโคจรเจอกันณที่โรงแรมแห่งหนึ่ง <laughs> ก็ได้เห็นฝีไม้ลายมือกันก็รู้จักกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ แล้วก็เริ่มชอบกันแล้วเริ่มอะไรก็ไปเที่ยวลุงเขาก็ตามไปฟังอะไรอย่างนี้แล้วพอช่วงสนุกสนุกมันมีคีย์บอร์ดอยู่ป้าเล่นอยู่คนเดียวเขาก็ขึ้นไปแจมไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครเจ้าของร้านเขาเห็นเขาก็บอกว่าอุ้ยดีจังเลยขึ้นมาร้องคู่ได้มีเสียงประสานเสียงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบเออเป็นจุดที่เราได้มาเล่นคู่กันแล้วหลังจากนั้นลุงเขาออกจากวงไปเลยก็มาเล่นคู่กับป้า
ฮะ ครับ
เหมือนมนุษย์มนุษย์ทั้งโลกถูกลงโทษ
ถูกลงโทษ
คือคนที่ทำงานมาตลอดชีวิตแล้วอยู่ๆมามาหยุดไปเลยเนี่ยมันมันเหงามากแล้วก็บ่นกับลูกเขาเขาก็ถามว่า
อืม
พ่อกับแม่ทำ YouTube ไหมบอกทำอะไรก็เนี่ยแบบที่เคยทำงานมาร้องเพลงคู่กันทำเพลง
ครับ อืม
cover แล้วเราก็ส่งลงช่อง YouTube บอกโอ้โหจะมีใครดูหรือไหม
ใครฟังอ่า
เราก็มาคิดกันว่าเอ๊ะก็น่าทำนะเพราะว่ายังไม่มีใครทำแล้วเล่นคู่ด้วยอย่างเงี้ยก็บอกเอาลองทำดูก็ได้ดูสิจะมีคนฟังไหม คือลุงกับป้าเนี่ยเป็นฝ่ายผลิตค่ะกระบวนการตอนแรกก็ฟังเพลงฟังเพลงก่อน
ก็ ฟังเพลงก่อน
คือลูกเขาก็จะส่งเพลงมาให้ฟังบอกร้องเพลงนี้ไหมเขาไม่ได้บังคับนะแต่บอกว่าเออแม่เพลงนี้
อ่าแต่ว่า ได้ไหมอ่า
กำลังอินเทรนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกเราก็ต้องดูความสามารถของเราด้วยว่าเออเราไหวไหมร้องเพลงวัยรุ่นขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วก็จะแกะดนตรีพอเราซ้อมได้ที่เนี่ยเราก็อาจจะจะอัดเป็น audio ก่อน พอผ่านขั้นตอน audio แล้วก็เราก็จะอัดเป็นวิดีโอก็จะเป็นช่างกล้องเองอะไรเองจัดสถานที่เอง
เนี่ย อ่า ฮะ อ่า
พร้อมยัง แล้วก็ต้องส่งไปให้ลูกเขาดูก่อนว่า sound มันออกมาดีไหมภาพออกมาไหมถ้าเขาบอกผ่านก็จบ กับคอมเมนต์เนี่ยเราก็รู้สึกคือใครที่ได้รับคำชมมันก็มีความสุขทั้งนั้นแล้วก็ยิ่งเขาให้ความสนใจว่าเอออยากฟังเพลงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับเป็นการบ้านให้เราเราไม่ไม่ต้องนึกเพลงละสมมติว่า
ชื่นใจ
YouTube คิวต่อไปอ้าวซ้อมเพลงนี้
ต่อยอดมาเรื่อยๆนะ
ต่อยอดได้เลยใช่ใช่
ไม่เรื่อยคือมีเพลงมาก็ทำไปเรื่อยๆ
คือเทคโนโลยีสมัยนี้มันทำให้เราหยุดไม่ได้ละอายุขนาดนี้เราก็ยังสามารถเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆได้เลยถ้าเราสองคนไม่ได้ทำ
ใช่
YouTube นะมันมันคงเหี่ยวแห้งเนาะมัน
ครับ หมดไปเป็นวัน
มาเป็นวันใช่แต่พอทำเงี้ยมันมีอะไรทำมันมันยังมีกิจกรรมให้เราไม่เหงา
<laughs> มันมีเข้ามาทับแทบทั้งหมดนะผมว่านะที่ผมนั่งค้นคว้าหรือว่านั่งดูอยู่ทุกวันเนี่ยอันนี้คือความความสุขของผมนะที่ว่าผมที่ผมได้ได้รู้จักกับเทคโนโลยี
ที่ป้าอยากเสริมก็คือใครที่เกษียณแล้วแล้วก็เราจบมาด้านไหนเราทำงานมาสายไหนเนี่ยเราก็อาจจะเอามาต่อยอดได้โดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่สมัยป้ากับลุงเนี่ยเพิ่งมารู้จักไม่กี่ปีนี้เพราะฉะนั้น เราจะช้ากว่าคนวัยนี้วัยขนาดนี้ก็กลับกันว่าลูกหลานก็ช่วยสนับสนุนด้วยก็จะดีมากค่ะ
เป็นคู่รักที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ได้ชมคลิปวิดีโอของทั้งคู่แล้ว มีความสุขยิ้มได้ทันทีเลยค่ะ พี่ๆวัยเก๋านะคะ ก็สามารถทำกิจกรรมดีๆแบบนี้เพื่อสร้างความสุขให้กับตัวเราและคนอื่นได้อีกด้วยนะคะ อย่างในช่วงต่อไปนะคะ น้องตั๊กจะพาไปท่องเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสาครแบบ one day trip หนึ่งวันก็เที่ยวได้ค่ะ จะไปที่ไหนบ้างนั้น ไปติดตามกันเลยค่ะ
เก๋ายกก๊วน เก๋ายกก๊วน ในช่วงเก๋ายกก๊วนวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมและพี่ๆวัยเก๋ามาอยู่ที่สะพานแดงจุดชมวิวปาโลมาจังหวัดสมุทรสาครค่ะซึ่งที่นี่นะคะถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดเลยค่ะที่ชื่อว่าเป็นจุดชมวิวปาโลมาเนี่ยเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่มีลมหนาวพัดจากทะเลอ่าวไทยเข้าสู่ฝั่งค่ะก็จะพานำปลาโลมามาด้วยแต่เมื่อเวลาผ่านไปบริเวณนี้เนี่ยก็มีปลาโลมาน้อยลงทำให้เราพบเห็นได้ยากขึ้นค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะบริเวณนี้ยังคงเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดสมุทรสาครค่ะที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆเดินชมวิวและมีกิจกรรมให้อาหารนกค่ะเราเริ่มต้นกันที่นี่วันนี้นะคะแต่ว่าจังหวัดสมุทรสาครยังมีของดีของเด่นที่น่าท่องเที่ยวอีกเยอะเลยค่ะเดี๋ยวพาพี่ๆวัยเก๋าเดินทางไปพร้อมกันค่ะ
สำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมถึงต้องทาสีสะพานด้วยสีแดงนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าสำหรับเหตุผลที่ทาสีสะพานแห่งนี้ด้วยสีแดง นั่นก็เพราะว่ามีหมู่บ้านที่เป็นที่ตั้งของสะพานแดง ชื่อว่าหมู่บ้านแดง โดยสะพานแดงจะสร้างด้วยไม้และปูน รองรับฐานด้วยเสาปูน มีความยาวทั้งหมด เจ็ดร้อย เมตร กิจกรรมเด่นของที่นี่เลยก็คือการมาให้อาหารนกค่ะ ซึ่งบริเวณนี้มีฝูงนก ประจำถิ่นที่ดูจะคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นเคยกับนักท่องเที่ยวอยู่ไม่น้อยค่ะ สามารถให้อาหารนกได้แบบถึงเนื้อถึงตัวกันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะในช่วงเช้าๆหรือว่าในช่วงเย็นๆจะมีชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ออกมาเดินเล่นรับลมชมบรรยากาศ ซึ่งบริเวณสะพานแดงแห่งนี้สามารถเป็นจุดชมวิวได้ทั้งช่วงพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกดินอย่างสวยงามทีเดียวค่ะ บริเวณใกล้ๆกับสะพานแดงจะมีศาลเจ้าพ่อมัจฉานุ แต่เดิมนั้นศาลแห่งนี้ไม่ได้ตั้งอยู่บนบกนะคะ โดยศาลหลังเดิมจะตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งทะเล ต่อมาเกิดการกัดเซาะชายฝั่งของทะเล ชาวบ้านได้ร่วมมือร่วมใจกันสร้างศาลแห่งใหม่ขึ้น โดยนำมาตั้งไว้บนบกเพื่อให้เกิดความสะดวกต่อผู้มาเคารพกราบไหว้ค่ะ
ตามความเชื่อของชาวประมงที่จะต้องออกเรือนะคะ ก็มักจะมากราบไหว้ขอพรกันก่อนค่ะ ให้การเดินทางปลอดภัย แล้วก็แต่ละครั้งที่ออกไปจับปลานะคะ สามารถจับปลาได้กลับมาเยอะๆค่ะ ปัจจุบันนี้ก็ยังคงเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านนะคะ มาถึงที่นี่แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาไหว้ขอพรได้ค่ะ
ถ่ายรูปชมวิวกับแลนด์มาร์คของจังหวัดสมุทรสาครไปแล้วนะคะ นอกจากนี้ค่ะ จังหวัดสมุทรสาครยังมีเรื่องราวประวัติของบุคคลสำคัญ ซึ่งเรื่องเล่านี้ถูกสืบทอดส่งต่อมายังรุ่นลูกรุ่นหลานให้เป็นข้อคิด ให้สำนึกถึงชาติบ้านเกิด บุคคลนั้นคือพันท้ายนรสิงห์
จากจุดชมวิวสะพานแดงนะคะ เรายกก๊วนวัยเก๋ามาต่อที่ศาลพันท้ายนรสิงห์ค่ะ ซึ่งถ้าใครที่มาจังหวัดสมุทรสาครนะคะ หนึ่งในประวัติบุคคลสำคัญเลยนะคะ ที่มีอยู่ในบันทึกประวัติศาสตร์ไทยนะคะ ก็คือพันท้ายนรสิงห์ค่ะ พันท้ายเรือของสมเด็จพระเจ้าเสือนั่นเองนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์สำคัญนี้ค่ะ เราก็ต้องมาไหว้สักการะก่อนนะคะ และที่นี่ค่ะเขามีน้องๆน่ารักน่ารักนะคะ เป็นน้องนักเรียนที่จะมาช่วยเป็นมัคคุเทศก์หน่อยให้เราด้วยค่ะ
ประวัติพันท้ายนรสิงห์ พันท้ายนรสิงห์มีชื่อเดิมว่าสิน เป็นชาวบ้านนรสิงห์แขวงเมืองวิเศษชัยชาญ ปัจจุบันคืออำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง พันท้ายนรสิงห์ได้พบกับพระเจ้าเสือเมื่อครั้งแข่งขันชกมวยไทย ซึ่งพระเจ้าเสือทรงแปลงองค์มาเป็นชาวบ้านธรรมดา และทรงโปรดในอุปนิสัยใจคอของพันท้ายนรสิงห์ จึงได้แต่งตั้งให้เป็นนายท้ายเรือพระที่นั่งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ช่วงปลายปีสมัยกรุงศรีอยุธยา ปีพุทธศักราช สองพั สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด พระเจ้าเสือเสด็จโดยเรือพระที่นั่งเอกชัย พระธาตุชลมารคมาเมืองสาครบุรี เมื่อถึงคลองโคกขามซึ่งเป็นคลองคดเคี้ยวมาก ประกอบกับทัศนียภาพเป็นป่ารกชัฏ และเป็นช่วงน้ำลง ส่งผลให้การคัดท้ายเรือเป็นไปด้วยความยากลำบาก จึงทำให้เรือพระที่นั่งเอกชัย ชนกิ่งไม้ใหญ่หักตกลงน้ำ ต่อมาพันท้ายนรสิงห์กราบทูลให้พระเจ้าเสือประหารชีวิตตนเอง แต่พระเจ้าเสือทรงเห็นว่าเป็นเหตุสุดวิสัย แต่พันท้ายนรสิงห์ยืนกรานยอมสละชีวิตตนเองไว้ซึ่งความถูกต้อง พระเจ้าเสือจึงจำเป็นที่จะต้องประหารชีวิตพันท้ายนรสิงห์ ก่อนที่เพชฌฆาตจะประหารชีวิตพันท้ายนรสิงห์ พันท้ายนรสิงห์ได้ขอไว้สองประการคือ หนึ่ง ขอให้นำศีรษะของตน และหัวเรือพระที่นั่งที่หักตั้งวางไว้คู่กัน สอง เมื่อสิ้นชีพแล้วทรงพระกรุณาดูแลบุตรและภรรยาด้วย
อาคารกราบสักการะภายในอาคารกราบสักการะเป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อพ่อพันท้ายนรสิงห์ขนาดเท่าคนจริงในท่าถือพายคันท้ายเรือ รูปหล่อนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยอาจารย์ประพลรอดเรืองงาม และถูกนำมาประดิษฐานณศาลแห่งนี้ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จนมาถึงปัจจุบันค่ะ ในบริเวณด้านหน้าอาคารกราบสักการะ ได้จัดเตรียมธูปเทียนทองและดอกไม้สด โดยไม่ได้ตั้งราคาไว้แต่อย่างใด ท่านสามารถร่วมทำบุญตามจิตศรัทธาได้ บริเวณโดยรอบศาลพันท้ายนรสิงห์นักท่องเที่ยวจะได้พบรูปปั้นไก่ชนเป็นจำนวนมาก เพราะเชื่อกันว่าพ่อพันท้ายนรสิงห์มีความชื่นชอบกีฬาชนไก่ เพราะในสมัยกรุงศรีอยุธยากีฬาไก่ชนเป็นที่นิยมอย่างมาก ด้วยเหตุนี้แล้วใครที่บนบานสิ่งใดไว้และสำเร็จดังที่ตั้งใจ ก็จะนำรูปปั้นไก่มาแก้บน ทำเช่นนี้สืบมาเรื่อยๆ จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมรูปปั้นไก่ชนจึงมาเต็มไปหมด และนอกจากรูปปั้นไก่ชนแล้วเรายังนิยมถวายนวมชกมวยและไม้พายอีกด้วยค่ะ
หากนักท่องเที่ยวท่านใดอยากจะไปช็อป ชิม ชิลที่ตลาดน้ำริมคลองได้เลยนะคะ พวกเรามัคคุเทศก์น้อยขอขอบคุณนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมศาลพันท้ายนรสิงห์และจะได้พบกับเพื่อนในวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ
พวกเรามัคคุเทศก์น้อยขอบคุณค่ะ
พวกเรามัคคุเทศก์น้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ น้องๆให้ความรู้นะคะ เป็นจุดๆค่ะ มาถึงที่นี่เนี่ยมีหลายจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประวัติของพันท้ายนรสิงห์นะคะ รวมถึงเส้นทางศึกษาท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็อย่างที่น้องๆบอกเลยค่ะ ใครที่อยากจะชมชิมช็อปนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตลาดค่ะ
ไหว้ศาลเสร็จแล้วพาเดินเที่ยวตลาดนัดพันท้ายอยู่บริเวณหลังศาลเดินกันยาวๆมีร้านค้ามากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องประดับรวมถึงอาหารของกินโดยเฉพาะอาหารทะเลสดๆซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของคนในชุมชนอย่างเช่นผลิตภัณฑ์โอท็อปต่างๆของจังหวัดสมุทรสาครค่ะ นอกจากอาหารคาวแล้วยังมีร้านขายขนมหวานที่รวบรวมเอาร้านค้ามากกว่า สองร้อย ล้านมาตั้งอยู่ในบรรยากาศความร่มรื่นของป่าโกงกางมีพื้นที่ให้นักท่องเที่ยวได้นั่งพักรับประทานอาหารรวมถึงเพลิดเพลินกับการแสดงทั้งการร้องเพลงเล่นดนตรี จากฝีมือของคนในชุมชน สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาสัมผัสและท่องเที่ยวตลาดแห่งนี้เปิดให้บริการทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นค่ะ
หากพี่ๆวัยเก๋านะคะ เห็นน้องตั๊กไปเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครแล้วอยากไปเที่ยวบ้าง ตามรอยน้องตั๊กกันไปได้เลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งวันก็สามารถเที่ยวได้นะคะ และในช่วงต่อไปค่ะ มีคำแนะนำดีๆสำหรับวัยเก๋าที่เป็นผู้ใหญ่ที่สุดในบ้าน แล้วต้องรับมือกับความคิดที่หลากหลายของสมาชิกในบ้านที่ต่างวัยกันค่ะ เราจะรับมืออย่างไร และทำตัวเป็นกลางเพื่อรักษาน้ำใจของสมาชิกในบ้านทุกคนด้วย ช่วงหน้ามีคำแนะนำค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่วงสร้างสุขภาพใจนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ว่าเมื่อความแตกต่างเกิดขึ้นในบ้านนะครับ ผู้ใหญ่จะมีวิธีการรับมือกับสถานการณ์อย่างนี้อย่างไรนะครับ ต้องบอกว่าความแตกต่างเนี่ยครับเกิดขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะนะครับในทางจิตวิทยาหรือในทางสังคมศาสตร์อะไรก็ตาม ไม่มีมนุษย์คนไหนเลยนะครับที่จะคิดเหมือนกันทั้งหมด แม้กระทั่งนิสัยใจคอบุคลิกภาพนะครับ ประสบการณ์ในชีวิตสิ่งที่ต้องผ่านพบในแต่ละวันนะครับ สิ่งแวดล้อมอะไรก็ตาม ต่อให้เป็นฝาแฝดก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีวิธีคิดหรือมีมุมมองต่อชีวิตเหมือนเหมือนกัน นิสัยใจคอก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นหลักการกว้างๆที่ในมุมจิตวิทยานะครับ และสังคมศาสตร์อธิบายไว้ว่า มนุษย์ล้วนมีความแตกต่างกันโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ยิ่งถ้าเราเกิดไปเชื่อเรื่องเกี่ยวกับหลักธรรมหรืออาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปรัชญาอาจจะมองว่าโอ้ยสุดท้ายความแตกต่างอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่กำเนิดขึ้นมาหรอก แต่อาจจะเกี่ยวข้องกับจิตก่อนมาเกิดด้วยซ้ำอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับที่ที่ว่าทำไมคนเราถึงแตกต่างกัน เมื่อมีความแตกต่างกันนะครับ นั่นหมายความว่าทิศทางทิศทางหรือวิถีนะครับ หรือสิ่งที่เชื่อสิ่งที่ยึดหลักการคุณค่าคุณธรรม ก็จะมีความแตกต่าง สิ่งพวกนี้ครับมันเป็นสิ่งที่ทำให้แต่ละคนมีเส้นทางที่อยากจะไปเส้นทางที่คาดหวัง เส้นทางที่ให้คุณค่า ทิศทางที่อยากจะปฏิบัติ และอยากให้คนอื่นเป็นเนี่ยมีความแตกต่างกัน เมื่อมีความคาดหวังแตกต่างกันนะครับ ความขัดแย้งก็จะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ แต่ว่าตัวปัญหาครับจริงๆแล้วความแตกต่างไม่ใช่ปัญหา แต่สิ่งที่เป็นปัญหาจริงๆแล้วครับมันคือการที่เราต้องการจะเอาชนะกันและกันครับ ว่าเราอยากจะให้สิ่งนี้ถูกต้อง เราอยากจะให้ความคิดชุดแบบนี้ถูกต้อง เราอยากให้หลักการอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องอันเดียว และเราจะมองว่าสิ่งอื่นไม่ถูกต้อง แนวคิดนี้ไม่ใช่ แนวคิดนี้ไม่ควรถูกต้อนรับ แนวคิดนี้ไม่ควรมีอยู่นะครับ เพราะงั้นปัญหาจะเกิดขึ้นเมื่อเราแบ่งแยกว่าอะไรขาวดำนะครับ อะไรถูกผิด อะไรดีเลว อะไรน่าพึงใจ อะไรน่ารังเกียจนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นปัญหาที่ทำให้ความแตกต่างเริ่มเกิดเป็นความบาดหมางขึ้น นะครับเพราะจริงๆแล้วครับถ้าเราเกิดมีการต้อนรับและยอมรับกันได้ความแตกต่างไม่ใช่ปัญหาครับมันจะเหมือนกับการที่ว่าคนนึงชอบกินข้าวผัดกะเพราอีกคนนึงอาจจะอยากชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะครับอีกคนชอบกินพิซซ่าจริงๆแล้วการกินสิ่งพวกนี้ครับไม่ใช่ปัญหาหรอกนะครับเพราะสุดท้ายปลายทางคือการทำให้เรารู้สึกอิ่มอิ่มแล้วก็สบายใจแล้วก็มีความสุขอยู่ร่วมกันได้นะครับแต่ถ้าเราเกิดความคิดในการแบ่งแยกว่าอุ้ยกะเพรามันอาหารแบบมันยังไม่ใช่แบบ ไฮคลาสอะไรก็ว่าไปนะครับหรือก๋วยเตี๋ยวมันแบบโอ้มันจะไปอยู่ท้องยังไงพิซซ่านี่มันกินแล้วอ้วนอะไรก็ตามนะครับความคิดแบ่งแยกตรงนี้แหละจะเป็นจุดที่ทำให้ความแตกต่างเกิดความบาดหมางแต่อันนี้เป็นแค่การเปรียบเปรยเท่านั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการใช้ชีวิตในบ้านมันมีเรื่องแนวคิดที่แตกต่างเกิดขึ้นมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาความคาดหวังเกี่ยวกับการประกอบอาชีพนะครับความคาดหวังเกี่ยวกับวิถีชีวิตที่ใช้ด้วยกันความคาดหวังเรื่องการเก็บเงินการ support ที่บ้านหรืออะไรก็ตามครับหรือแม้กระทั่งเรื่องหน้าตาทางสังคมมันมีเรื่องค่านิยมหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ในบ้านไอ้ตรงนี้แหละจะเป็นจุดที่สร้างปัญหาได้เพราะมันมีเรื่องความละเอียดอ่อนที่เรายึดติดว่าสิ่งนี้มันคือคุณค่าที่ควรให้ยิ่งปัจจุบันนะครับเอ่อต้องบอกว่าไม่ใช่ปัจจุบันมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานละเช่นปัญหาทางการเมืองที่เกิดขึ้นในบ้านของเรานะครับบางทีในบ้านก็จะมีตัวแทนเสื้อสีนี้เสื้อสีนั้นหรืออาจจะมีชุดความคิดทางการเมืองที่แตกต่างกันนะครับนิยมองค์กรนี้องค์กรนั้นสถาบันนั้นสถาบันนี้อะไรก็ตามนะครับ สิ่งพวกนี้น่ะมันเป็นจุดที่ทำให้เกิดการปักหลักของชุดความคิดบางอย่างที่ว่านี่คือจุดยืนนี่คือพื้นที่ทางความคิดของฉันที่ฉันจะอยากให้มันถูกต้องฉันอยากจะรักษามันไว้ฉันอยากจะให้มันชนะ นะครับและความคิดที่แตกต่างจากสิ่งที่ฉันคิดมันจะเป็นเรื่องที่ผิด ไอ้ตรงนี้แหละที่มักจะสร้างความบาดหมางให้เกิดขึ้นทีนี้ครับสิ่งที่เราจะต้องไม่ลืมคือว่าแต่ละคนเนี่ย จะมีห้วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านชุดความคิดไปเรื่อยๆนะครับเราลองนึกภาพดูครับสมัยตอนที่เราอาจจะเป็นเด็กประถมเราอาจจะมีชุดความคิดแบบหนึ่งพอเราเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กมัธยมเราอาจจะมีชุดความคิดแบบหนึ่งนะครับจนเป็นมหาวิทยาลัยจนเป็นวัยทำงานวัยกลางคนและจนกระทั่งเราเปลี่ยนผ่านไปสู่วัยชรานะครับตรงเนี้ยเราจะเห็นว่าโอ้ตัวเราในตอนอายุมากก็ไม่ได้คิดเหมือนตอนที่เราเป็นคนทำงานเราก็ไม่ได้คิดเหมือนตอนที่เราเป็นวัยรุ่นสมัยเด็กๆชุดความคิดสามารถเปลี่ยนผ่านได้ตามอายุนะครับอายุซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับวัยวุฒิเกี่ยวกับพัฒนาการทางสมองหรือแม้กระทั่งประสบการณ์ที่เขาได้ผ่านอะไรบางอย่างจนอิ่มตัวมากพอที่จะเปลี่ยนชุดความคิดได้นะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังในการยึดติดว่าเมื่อคนอื่นคิดแบบนี้หรือแม้กระทั่งฉันคิดแบบนี้แล้วจะต้องคิดแบบนี้ตลอดไป นะครับตัวเราเองก็ไม่ได้คิดเหมือนเดิมตลอดไปนะครับลูกหลานของเราไม่ใช่ทุกคนจะคิดเหมือนเดิมตลอดไปทุกคนจะมีวิธีการคิดตามประสบการณ์ตามบุคลิกส่วนตัวตามอะไรก็ตามที่ที่แวดล้อมด้วยตัวเขานะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราไม่ได้ยึดติดมากว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วไปตัดสินทั้งหมดนะครับ ตรงนี้จะลดความบาดหมางลดความการปะทะกระทบกระทั่งกันในครอบครัวได้เพราะงั้นจุดที่สำคัญครับเราจะต้องระลึกก่อนนะว่า ตกลงแล้วชัยชนะของชุดความคิด คือสิ่งสำคัญ หรือจริงๆแล้วความสัมพันธ์ในบ้านหรือการยังคงรักษาความรักของบ้านของครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญตรงนี้ผู้สูงวัยทุกท่านนะครับวัยเก๋าทุกท่านหรือแม้กระทั่งสมาชิกในบ้าน อย่าลืมตระหนักข้อนี้นะครับลองชั่งน้ำหนักให้ดีว่าสิ่งใดสำคัญกว่ากันกันแน่ระหว่างการเอาชนะกันด้วยชุดความคิดหรือการที่เรายังคงรักษาบรรยากาศของความเป็นครอบครัว เรายังคงไม่ทำให้บ้านเราแตกได้ไหมครับในขณะที่เราต่างคนอาจจะมีวิธีการคิดที่แตกต่างกันแต่เรายังคงสามารถอยู่ร่วมกันได้ทีนี้ถ้าเรานะครับระลึกได้จดจำได้ว่าคนในครอบครัวคือคนที่สำคัญที่แท้จริงบางทีบางเรื่องนะครับที่เป็นเรื่องชุดความคิดที่แตกต่างเราอาจจะพยายามละวางพยายามไม่ไปแตะนะครับถ้าเราเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่แต่ละคนเหมือนเชียร์ทีมบอลต่างกันเกิดเอาทีมบอลมาขิงกันมาบลัฟกันสุดท้ายมันก็กลายเป็นศัตรูกันนะครับเราอาจจะเห็นว่าสิ่งนี้ไม่ได้เป็นประโยชน์ไม่ได้เป็นสาระสำคัญที่จะทำให้ครอบครัวมีความสุขได้เราก็อาจจะละวางกันไปนะครับอย่าไปแตะถึงมันนะครับแล้วก็บางทีเราอาจจะสามารถอนุญาตนะครับอนุญาตให้ต่างคนต่างในบ้านเนี่ยสามารถมีวิธีการคิดที่แตกต่างกันได้ นะครับเหมือนที่ผมบอกนะว่าเราจะกินกะเพราก็กินได้อยากกินพิซซ่าก็กินไปนะครับอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็กินได้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้กินได้อยู่ได้อาศัยในแบบที่เขาอยากเป็นขอเพียงแค่ว่านะครับสมาชิกในบ้านยังคงคำนึงถึงกันและกันว่าชุดความคิดของเขาหรือวิธีการที่เขาปฏิบัติเนี่ยจะต้องไม่กระทบสวัสดิภาพของคนในบ้าน ตราบใดก็ตามครับที่คนในบ้านยังคงคำนึงถึงสวัสดิภาพของกันและกันยังคงคำนึงถึงว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยจะสร้างผลกระทบให้กับใครไหมที่เป็นสมาชิกในบ้านนะครับเขาก็จะช่วยกันระมัดระวังเพื่อให้คนในบ้านเนี่ย สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขได้นะเพราะงั้นการเปิดใจกว้างในการให้พื้นที่ต้อนรับความแตกต่างตรงนี้เป็นจุดแรกเลยครับที่เราจะทำให้บ้านเนี่ยเกิดความสมานฉันท์ได้แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะครับที่อยากจะฝากไว้กับผู้สูงวัยทุกท่านแล้วก็สมาชิกในบ้านนะครับต้องบอกว่าเหมือนที่ผมย้ำไปความแตกต่างสามารถเกิดขึ้นได้ในบ้าน มันสามารถเกิดขึ้นได้โดยเป็นเรื่องธรรมชาติที่ไม่แปลกเลยครับที่ว่าพ่อแม่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องเกิดมาวิธีคิดไม่เหมือนกันแต่ละคนมีรสนิยมมีความต้องการที่แตกต่างกันนะครับเอ่อถ้าเกิดวันหนึ่งเราค่อนข้างชัดเจนว่าโอ้ในบ้านนี้มันมีความแตกต่างที่ค่อนข้างมากเกินไปและต่างฝ่ายต่างเรียกร้องที่อยากจะเป็นตัวตัวเองในพื้นที่นั้นนะครับเออบางทีการที่แต่ละฝ่ายได้จัดแจงพื้นที่ให้อยู่ห่างกันหน่อยอาจจะเป็นการแยกบ้านหรือเป็นการแยกห้องอยู่หรือแม้กระทั่งการสงวนบางประเด็นนะครับที่เป็นประเด็นเซนซิทีฟเป็นประเด็นละเอียดอ่อนให้ให้เราไม่ได้คุยกับบางคนแต่เราคุยกับบางคนที่รู้สึกคุยได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ต่อให้เกิดความแตกต่างแต่เราไม่ได้อัดอั้นนะครับอัดอั้นอยู่กับตัวเองว่าฉันห้ามพูดฉันห้ามเป็นฉันห้ามคิดฉันห้ามทำนะครับบางทีการห้ามพวกนี้จะทำให้บรรยากาศในบ้านยิ่งรู้สึกไม่ปลอดภัยแต่ถ้าเราพอจะมีพื้นที่นะครับให้ต่างฝ่ายต่างได้มีคนพูดคุยที่เขารู้สึกสามารถพูดคุยได้นะครับเขายังคงสามารถเป็นตัวเองได้ที่จะรู้สึกจะคิดอะไรก็ตามแต่เขามีคนให้ได้ปรับทุกข์มีคนให้ได้พูดคุยมีคนที่เขารู้สึกเข้าใจเขาได้ นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำให้เขายังคงได้สามารถเออยังเป็นตัวเองและก็เขาอาจจะไม่ได้ต้องการพูดเรื่องนี้กับเราก็ได้นะเขาอาจจะพูดกับคนอื่นให้เสร็จแล้วแล้วก็มาอยู่กับเราด้วยเรื่องอื่นๆที่ไม่ได้มีประเด็นให้ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำให้ความแตกต่างตรงนี้ครับไม่ไม่สร้างปัญหาขึ้นมา เนาะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสุดท้ายเราต้องชั่งน้ำหนักนะครับว่าบนความแตกต่างนี้เราจำเป็นไหมที่ต้องเอาชนะประหัตประหารกันในบ้านด้วยชุดความคิดจนกระทั่งมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ถูกต้องเท่านั้นหรือจริงแล้วเรื่องนี้ไม่ได้มีใครผิดเลยเป็นแค่วิธีการเป็นแค่รสนิยมเป็นแค่วิธีการคิดที่อาจจะมีความแตกต่างกันแต่เรายังคงสามารถต้อนรับเพื่อที่จะอยู่ร่วมกันในบ้านอย่างมีความสุขได้นะครับถ้าเราระลึกและชัดเจนว่าคนในครอบครัวของเรายังคงเป็นคนที่มีความหมายมีคุณค่าสำหรับเราและตัวเราอยากใช้ชีวิตแบบที่มีทุกคนอยู่ร่วมกันนะครับขอให้ลองเรียนรู้ที่จะเปิดใจและกลับมาจำให้ได้นะครับว่าสิ่งที่สำคัญไม่ใช่การเอาชนะกันด้วยชุดความคิดนะครับสิ่งที่สำคัญในการรักษาครอบครัว คือการทำให้ทุกๆคนรู้สึกถูกต้อนรับในพื้นที่บ้านหลังนั้นนะครับขอให้ทุกคนได้มีพื้นที่ในบ้านที่ปลอดภัยนะครับ
และทั้งหมดนี้เป็นความรู้ดีๆ ที่นำมาฝากพี่ๆวัยเก๋าค่ะ เพื่อให้พี่ๆวัยเก๋าสามารถใช้ชีวิตในสังคมสูงวัยได้อย่างมีคุณภาพและมีความสุขค่ะ หากเปิดมารับชมไม่ทัน สามารถติดตามย้อนหลังได้ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี อีกหนึ่งช่องทางคือ Facebook Fanpage ALTV ช่อง สี่ ค่ะ วันนี้หมดเวลาของต้นอ้อแล้ว ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ